เรื่องของซึมเศร้าและเรื่องของการนอนไม่หลับนะครับ ก็เน้นตัวที่มีพรีไบโอติกสูงๆเหมือนที่พูดนะครับ เช่นไฟเบอรี่ดีท็อกครับ เพราะมันเป็นสารอาหารที่ทำให้แบคทีเรียที่ดีของเราเนี่ยเอาไปย่อยเห็นไหมครับ พอเขาย่อยสลายได้จะเกิดสารพวก กาบา ซีโรโทนินนี่ครับทำให้สมองเราคลายเครียดหลับได้ดีด้วยนะครับผ่อนคลายสมองด้วยลดความเครียดด้วยนะครับตรงนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะทานตัวบูมคอลลาเจนพลัสก็ได้ เพราะมีตัวของพรีไบโอติกอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือบางคนทานรูมคอฟฟี่แต่รูมคอฟฟี่ผมจะไม่แนะนำให้ทานก่อนนอนนะครับ ทานในกลางวันอย่างเงี้ยครับ นอกจากได้สารอาหารที่ครบถ้วนเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระแล้ว ในรูมคอฟฟี่เนี่ยก็จะมีตัวพรีไบโอติกอยู่ในนั้นนะครับ หรือใยอาหารอยู่ในนั้นเช่นเดียวกันครับ แต่ผมชอบแนะนำให้ทานซิปเวย์โปรตีนครับ เพราะว่าตัวซิปเวย์โปรตีนเนี่ยเขาเป็นโปรตีนนะครับที่ถ้าเราทานก่อนนอนแล้วเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของการหลับสบาย สองเขามีตัวพรีไบโอติกที่สูงด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้สารสื่อประสาทของสมองที่ดีด้วยนะครับทำให้เราหลับได้สบายขึ้นเลยครับนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเสริมด้วยตัวของ บูมวิตามินซีนะครับหรือตัวกลูตาช็อตก็ได้ เพราะตัวบูมวิตามินซีเหมือนที่คุยให้ฟังครับ มีตัววิตามินครับ เช่นวิตามิน บี วิตามิน บี นะครับ มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นครับ ที่ช่วยบำรุงสมองนะครับ คลายเครียดได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ทานเสริมร่วมกันนะครับ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยหลับได้สบายด้วย แล้วลดอาการซึมเศร้าของเราได้ด้วยนะครับ